คู คู แปลว่าร้องไห้ เป็นการเปล่งเสียงร้องด้วยความเสียใจหรือเจ็บปวด คู ประกอบด้วยส่วนที่บอกความหมายและส่วนบอกเสียง โข หมายถึงปาก สื่อถึงเสียงหรือการแสดงออก เช่น พูด ร้อง หัวเราะ เฉือน หมายถึงสุนัข ในที่นี้ใช้เป็นส่วนบอกเสียง ซึ่งในสมัยโบราณ เฉือน ออกเสียงคล้าย คู ก่อนจะกลายมาเป็นเสียงเฉือนในจีนกลางปัจจุบัน และเฉือนที่เป็นองค์ประกอบของคำก็ไม่ได้หมายความถึงสุนัขโดยตรง แต่เป็นการสื่อถึงการร้องเสียงดัง เฉกเช่นเดียวกับเสียงสุนัขร้อง สื่อถึงเสียงคร่ำครวญ ดังนั้นเมื่อปากรวมเข้ากับเสียงร้อง จึงสื่อถึงเสียงร้องไห้จากปากคน